สวัสดีครับท่านผู้ชมผมสุทัศน์คุ้มสะอาดกับช่องของผมนะครับวันนี้ผมมาไล่ มาสวนของลุงจุ๋มครับ มาดูดอกมะไฟว่ามันออกสวยงามขนาดไหน ท่านผู้ชมลองชมนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 7 โมงกว่าๆครับ อุณหภูมิวันนี้ 22 องศานะตอนนี้ครับ ลุงจุ๋มวันนี้วันที่เท่าไหร่น่ะ
เมื่อเช้า18วันนี้วันที่6
วันนี้วันที่ 6 กุมภาพันธ์นะครับ ก็เดี๋ยวมารู้จักเจ้าของสวนก่อนนะครับ สวัสดีครับลุงจุ๋ม
สวัสดีครับ
ก็ลุงจุ๋มทำผลไม้หลากหลายนะครับ
ครับ
มีทั้งเงาะมีทั้งมะไฟ มีทั้งทุเรียนมีทั้งมะปราง
มะยงชิด
มะยงชิด
ครับ
ตอนนี้มะยงชิดของแกเริ่มสุกและรุ่นแรกครับ ก็ผมพามาดูในสวนของแก ที่บ้านเกษตรสุขตำบลบ้านแยงอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกนะครับท่านผู้ชม
มาเชิญชมต้นนี้ครับ
ก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้ที่ลุงจุ๋มนะครับ ลุงจุ๋มเบอร์โทรศัพท์ครับ
เบอร์ 089 839 0763
ครับผมก็จะเห็นว่า
อันนี้เป็น มะไฟนะครับอันนี้เป็นพันธุ์ภูถิน
ครับผม
อันนี้เป็นภูถินเป็นมะไฟหวานอันนี้เป็น มะไฟพันธุ์ อันนี้จะเป็นเหรียญบาทนะครับพันธุ์
ครับผม
เหรียญบาทอันนี้
ครับผม
ที่เขาเรียกเหรียญบาท
ครับผม
มะไฟ
ลุงจุ๋มมีทั้งหมดกี่ต้นครับมะไฟชุดเนี้ย
มะไฟ100ครับ
มะไฟ 100ต้นที่กำลังออกดอก
100ต้น
ก็จะมี มะปรางด้วยนะครับเพราะว่าเป็นไร่นาสวนผสมครับ แต่ผมเสียดายอย่างหนึ่งนะครับบ้านของผมเนี่ยเกษตรสุขเนี่ยทำนาไม่ได้ครับ ถ้าทำนาได้ผมว่าคงจะมีความสุขดีกว่านี้ แต่ผลไม้ทุกอย่างครับผมรับประกันครับ ออกจากสวนเนี่ยเต็ม 100% หมดครับ ลุงจุ๋มได้ใช้เคมีกับ อันนี้ไหมครับ
ก็
แต่มะไฟมันไม่ได้มะไฟมันไม่ต้องใช้เคมีอยู่แล้วนี่
ครับ
มันปลอดสารอยู่แล้วเนาะ มันเป็นพืชที่ดูแลง่ายมากครับ ขี้วัวลูกเดียวก็อยู่ได้ตลอดปีครับ ท่านผู้ชมลองชมดูนะครับ ว่าสวนของลุงเนี่ย จะเห็นว่าแกก็ปลูกผสมผสานกัน มีทั้งมะปรางมีทั้งมะไฟ คือถ้าเกิดเป็นลูกชาวสวนนะครับผมแนะนำนะครับท่านผู้ชม ต้องทำให้มันหลากหลายนะครับถ้าทำพืชอย่างใดอย่างหนึ่ง ผมว่าไม่รอดแน่นอนครับ แต่ถ้าทำให้มันหลากหลายเหมือนหมู่บ้านผมเนี่ย ผมว่า ทุกคนรอดแน่ครับ ที่ผมบอกว่ารอดบางปีมะไฟถูก บางปี ถ้ามะไฟถูกปั๊บ ก็เราก็ได้มะปรางช่วยแล้วมะปรางช่วยไปปุ๊บ ทุเรียนช่วยไปคือมันผสมผสานกันไปนะครับท่านผู้ชม ที่บ้านเกษตรของผมเนี่ยนะครับ จะมีผลไม้ ที่อย่างที่ผมบอกครับหลากหลายมาก ก็เดี๋ยวผมให้ดูลูกมะปรางครับ รุ่นแรกที่มันกำลังเริ่มจะสุกครับ อันนี้
นี่รุ่นสุดท้ายรุ่นสุดท้าย
นี่รุ่นสุดท้ายกำลังเห็นแบบ เป็น เล็กๆเนี่ยครับ
เรียกกำลังเป็นไข่จิ้งจก
กำลังเป็นไข่จิ้งจกลุงแกบอกอย่างนั้น ในพื้นที่ของลุงแกเนี่ย มีหลากหลายมากเลยนะครับ ก็ผมก็มาขออนุญาตเขาลุงจุ่มกระถ่ายทำ นี่ครับ มะไฟ มะปรางทุเรียนนะครับ ของแกเริ่มออกต้นใหญ่มาก ลุงจุ๋มต้นนี้กี่ปีแล้วทุเรียนเนี่ย
อันนี้10 กว่าแล้ว
ต้นนี้10 กว่าปีแล้วครับ ก็ท่านผู้ชมชมแล้วครับ มีดอกยันนู่น ลุงน้อยลุงน้อยผมพาลุงน้อยมาดูดอกทุเรียนต้นใหญ่วันนี้ เป็นไงลุงน้อย
ต้นนี้จะกินอร่อยครับเป็นหมอนเขียว
อ๋อลุงจุ๋มบอกว่าเป็นหมอนเขียวครับ หมอนเขียวกับหมอนทองนี่อันเดียวกันใช่ไหมแต่มันหมอนเขียวใช่ไหมครับ
ครับมันจะ
ลูกจะเขียวใช่ไหมตอนสุกอ่ะ
ลูกจะเขียวลูกจะเขียว ลูกจะเขียว ออกค่อนข้างสีเขียว กินอร่อยมากคนขนาดพ่อค้ามาซื้อ เงาะมา เอาทุเรียนไปกินชอบใจมากต้นนี้
ย้อนแสงหน่อยนะลุงน้อยลุงน้อยเห็น เหมือนมะเขือพวงนะลุงน้อยที่ตอนมันออกครั้งแรกเนี่ย ครับผมพาท่านผู้ชมมาชมนะครับ พี่มงคล เห็นแล้วพี่อยากมาหาผมไหมล่ะ ไทยอุบลเป็นไงครับบ้านผม ตอนมันสุกไทยอุบลต้องมาเที่ยวบ้านผมนะครับ3ช่องอ่ะต้องมาหาผมนะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมา ชมในสวนของลุงจุ๋มก็ได้รู้จักลุงจุ๋มแล้ว เบอร์ติดต่อก็ช่วงมะไฟสุกก็ติดต่อมาหาลุงจุ๋มได้นะครับ
เลยไป ดูป่าทุเรียนหน่อย
ครับผม ลุงแกว่า ถัดไปอีกหน่อยก็เป็นสวนทุเรียนของแกค่ะ เดี๋ยวท่านผู้ชมผมพาท่านผู้ชมไปชมนะครับ เดี๋ยวผมลงเป็นคลิปหน้านะครับ ในสวนของลุงจุ๋มเนี่ยที่เป็นสวนทุเรียนนะครับ แล้ววันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาชมต้นมะไฟดอกมะไฟว่าออกลูกแบบไหนลุงจุ๋มสุกเมื่อไหร่ครับมะไฟเนี่ย
อ่า
ปกติทุกปีครับ
อ่า <coughs> ต้นเมษาแหละ
ประมาณ
เมษา
วันที่10 เมษา เนาะลุงจุ๋มเนาะ
ครับประมาณ
ถ้าวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาชม คลิปนี้คือสวนทุเรียนของลุงจุ๋มก็เห็นว่าสวยงามนะครับ ช่วยกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับกับสุทัศน์คุ้มสะอาดสวัสดีครับ